สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคารพรักทุกท่านครับผมนักสักที่เป็นนักสะสมครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว เหรียญครับของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกร รัศมีโชติครับ ตอนพระฉายาลักษณ์เป็นยังพระเยาว์อยู่นะครับนี่ ผมจะนี่ครับดูข้างหน้านะครับนี่ เดี๋ยวจะดูข้างหลังครับเดี๋ยวกำลังอ่านนี่ครับ กำลังกลับด้านนะครับนี่เฟืองครับเป็นเฟืองนะครับนี่ กลับมาครับด้านหลังครับผมด้านหลัง ในขอบนี่ครับเป็นเหรียญสองสีครับผม ข้างบนจะเขียนคำว่าประเทศไทยครับ ข้างล่างจะเขียนคำว่า10 บาท ในแผ่น สีเหลืองนี่ครับทองเหลืองนี่ครับ พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ พระเจ้าหลานเธอ วันที่17 มิถุนา 2548ครับ นี่ครับเหรียญนี่ครับผม เป็นเหรียญ ผมก็บ่เคยเห็นเพิ่งเห็นนี่แหละครับผมเหรียญนี่ครับผม แต่ผมเก็บมาแต่โดนแล้วครับตั้ง หลายปีแล้วครับ นี่ครับผมข้างหน้าเพิ่นครับข้างหน้าครับคันหาผมใส่ซับบางคำผิดพลาดก็ขอโทษครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ทั้งหลายด้วยครับผม นี่ครับข้างหน้าครับนี่ รูปพระฉายาลักษณ์ของเพิ่นครับ ให้ดูชัดๆข้างหน้านะครับชัดๆครับข้างหน้าครับผมข้างหน้าครับนี่ เป็นพระฉายาลักษณ์ครับผมนี่ครับ ข้างหลังครับดูข้างหลังครับ นี่ข้างหลังครับผม นี่ครับ ข้างหลังครับผม นี่ครับ นี่ครับกลับมาครับผมเฟืองครับเฟืองฟันเฟืองครับยังดีครับ นี่ครับผม นี่ครับ ท่านนักสะสมคนใด เคยเห็นนี่ครับผมเพิ่งนี่ครับผม ขอขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ